ครับหลังจากที่เรา ทำฟอร์มในโปรแกรมเรามา หลายฟอร์มแล้วนะครับหลายรูปแบบแล้วนะครับ อันนี้ถ้าเราเกิดอยากเปิด เว็บของคนอื่นนะครับ เปิดเข้ามาอยู่ในเว็บของเราก็คือ ลิงก์เว็บคนอื่นมาเปิด ในโปรแกรม DWARD เรานะครับก็สามารถทำได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองสร้าง เมนูขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นเมนูหลักนะครับเอาไปไว้ที่13ก็แล้วกันนะครับ 13 ชื่อเมนูว่าเว็บลิงก์นะครับ ก็เป็นถ้าเป็นเมนูหลักเราก็จะไม่ใส่หมายเลขฟอร์มแล้วก็อย่างอื่นนะครับเราก็จะประมาณนี้ ถ้าจะให้คน บุคคลภายนอกมองเห็นได้เราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ ครับก็อย่าลืมกด refresh นะครับ ก็จะได้เมนูหลักขึ้นมานะครับอยู่ตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีเมนูย่อย เราจะไปลองสร้างเมนูย่อยกันดูนะครับ ผมก็เข้าไปที่ top bar เมนูเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปที่ web link ก็จะเพิ่ม ลิงก์ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ให้ผมจะตั้ง จะลิงก์ไปที่เว็บกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับ ก็จะพิมพ์กระทรวง สาธารณสุข นะครับ เนื่องจากว่าเราจะลิงก์ไปเว็บข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้นหมายเลขฟอร์มเนี่ยเราจะไม่ใช้นะครับก็จะมา พิมพ์ลิงก์ลงตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วเราต้องไปเปิดลิงก์นั้น ผมจะใช้วิธีการไปเปิดก่อนดีกว่านะ ไปเปิดลิงก์นั้นให้ได้ก่อนนะครับ ใช้ IE หรือ Chrome ก็ได้ครับก็เปิด เว็บ กระทรวงสาธารณสุข gov.go.th นะครับ หน้านี้ไหมที่เราต้องการ สมมุติเราต้องการหน้านี้นะครับ เราก็ copy เอา URL มัน นะครับ copy ไปเสร็จแล้วก็ ไปวางอยู่ในลิงก์นะครับไปวางในลิงก์นะครับ รูปแบบมันก็คือเราจะต้องระบุ โปรโตคอลตรงนี้ด้วยนะครับ HTTP HTTPS อะไรก็ตามนั้นนะครับ ใส่ไปตามนี้นะครับ จากนั้นอย่าลืมครับตรงนี้ที่สำคัญก็คือกำหนดความกว้าง ของหน้าจอที่เราจะแสดงนะครับผมจะเอา 1,200 นะครับ 1,200 พิกเซลนะครับ สูงสัก 500 แล้วกันนะครับ 500 พิกเซล ก็ให้คนอื่นมองเห็นก็ได้นะครับก็บันทึกไป แล้วก็กดปุ่ม refresh ครับ ก็จะได้เมนูย่อยของเว็บลิงก์ นะครับเป็นกระทรวงสาธารณสุข เราคลิกที่ กระทรวงสาธารณสุขนะครับมันก็จะไปเรียกเว็บกระทรวงสาธารณสุขมา ก็จะเหมือนกับว่า เป็นเบราว์เซอร์อีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน โปรแกรม DWARD นะครับ ก็สามารถจะใช้งานได้ ปกตินะครับ ผมจะลองคลิกลิงก์ในนี้ลองดูนะครับ คลิกปั๊บนะครับมันก็จะลิงก์ไป ที่ ตามลิงก์ที่เขากำหนดนะครับตามลิงก์ที่เขากำหนดถ้าเป็นลิงก์ภายในเว็บเขานะครับ จะ ยกตัวอย่างเช่นนี่ครับก็จะแสดงใน หน้าต่างที่เรากำหนดนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นลิงก์ที่ออกจาก หน้านี้ไปมันก็จะไปเปิดเบราว์เซอร์อีกตัวใหม่ขึ้นมานะครับ นโยบายอย่างนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ ครับ ก็จะสามารถเปิด เว็บที่เกี่ยวข้องกับงานของเราได้ภายใน DWARD นี้ได้เลยนะครับ